สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ เผยหลุดปาก ความสนิท เพจดังสงสัย แม่แตงโม บังแจ็ค ไปสนิทกันตอนไหน หลังบอกมีคุยกัน กลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้งสำหรับคดีความคืบหน้า แตงโมนิดา ตกเรือสปีดโบ๊ท ช่วงที่ผ่านมามีบุคคลปริศนา โพสต์คลิปในวันเกิดเหตุ หลายคนสงสัยว่าเป็นฝีมือใคร และต้องการอะไร ล่าสุดทางเพจ Happy Melon Official เผยภาพแตงโมกระติกและแซน ถ่ายรูปด้วยกัน ระบุว่า สังเกตนะคะว่าโมไม่ค่อยได้ดื่มเลย ส่วนเพื่อนทั้ง ห้า คนดื่มหมด แต่ทำไมผลตรวจแอลกอฮอล์อยู่ที่โมคนเดียวถึง เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ พูดความจริงสิ เพื่อนรัก ต่อมา เพจ อีซอขยี้ข่าวออกมาตั้งข้อสงสัยถึงเรื่องดังกล่าวว่าแม่แตงโมไปดองกันตอนไหน แม่ยอมรับแล้วมีการโทรคุยและติดต่อกับบังแจ็ค แต่ไม่ทุกวัน โดยบังแจ็คโทรหาเลยทำให้สนิทกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ